แตกครับท่านจังหวะนี้คูณ10ว่ะ แชทเป็ดเฟสเฟ่ครับผมรู้เรื่อง พูดได้คำเดียวเลยครับผมรู้เรื่องครับผมมา นานๆทีจะมาเล่นเนี่ยผมมันต้องอย่างนี้สิครับ บางคนเขาก็ถามมาผมว่าเว็บนี้เล่นได้นานหรือยังก็พักหนึ่งแล้วผมพักใหญ่ๆแล้วลองมา ทำ ลองมาตามดูครับผมเพราะว่าเพื่อนมันสะกิดมาบอกว่าเว็บนี้ได้นะ กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมดีเจบาทคนเก่าคนเดิมอีกแล้วเด้อจ้าเด้อวันนี้อยู่กับเกมมหัศจรรย์โทเทมครับผมหรือเสาไม้ PG ครับผม ง่ายๆกันไปครับผม แล้วแต่สะดวกที่จะเลือกจะเรียกดิ มา นี่ไงเปิดหัวเกมก็ไม่วิ่งเลยอะไรวะเนี่ย เหลือแต่เชื่อ มานี่มาแล้วครับผม จัดกันไปครับท่านเบ็ดละ30บาท30หมุนกันไปเช่นเคยครับผม30 30ครับผม ใครนะครับผมที่ มีแบบเว็บไหนที่น่าเล่นน่าเล่นกว่านี้ครับผมก็สามารถ บอกกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะเผื่อได้ลองไปตรงไปตามกันบ้างครับผม ถ้าถามว่าเว็บนี้ที่ผมเล่นอยู่มันเป็นยังไงดีไหมก็ดีครับผมพูดได้ตรงแล้วว่าดี แต่ก็อยากลองหาอะไรใหม่ๆดูบ้างแล้วเว็บเก่าๆของพี่ล่ะครับ รู้เลยว่าคำนี้ต้องมีเหมือนกันนะผมก็ยังเล่นกันอยู่ปะปายครับผม เพราะว่า โปรโมชั่นก็ดีอยู่มันก็ยังดีอยู่อ่ะโปรโมชั่นอ่ะผมก็เลยไม่ไปไหนยังไม่ไปไหน พอมาเจอนี้ก็ยิ่งดีไปหนักเลยครับผมก็เลยมาจัดนี่ดูครับผม แล้วก็สำหรับเรื่องโปรโมชั่นนะผมก็ไปหามาแล้วผมก็จะเป็นโปรโมชั่นฝากยอดแรกของวันนะผมก็จะเป็นรับโบนัส 30% นะผมสมมุติฝาก100รับ130ครับผม แจ๋วป่ะ แล้วมีนาทีทองด้วยครับผมนาทีทองทุกวันนะครับผม ย้ำว่าทุกวันตอนเที่ยงถึงเที่ยง59ครับผม รับโบนัสสูงสุด 50% กันไปเลยครับผม มายังไงกันต่อผมโหในเกมนี้ไม่ไปไหนเลยวะเนี่ยไม่เข้าให้เลยอ่ะ แล้วที่ สายบาร์ผมบาร์นี่ก็ ผมอ่านไปเจอแวบๆครับผม เดิมพันนะผมเข้า10ไม้ติดกันนะผมรับเพิ่มไปอีก 1,000 บาทนะจ๊ะ อุ้ยอันนี้ นี่โคตรดีเลยพูดกล้าพูดได้ตรงเลยให้แม่งดีจัดเลย จัดกันไปครับผมเบ็ดละ50เลยเหรอ50เลยเหรอ60ดีกว่าครับผม50ดีแล้วผมแต่60ดีกว่าครับผมมา ไปกันต่ออีก10หมุนนะผมสวยๆงามๆกันไปนะจ๊ะ ใครที่อยากจะให้ผมเล่นเกมไหนผมก็สามารถขอเกมกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ไปกันต่อผมยาวๆยาวๆกันไปเลยจ้า เชื่อได้จะได้ ไปปีโอ้ย แม่งแทบหมดตูดนี่ไงผมจังหวะนี้วายเข้ามา แล้วมาลุ้นคูณนะผม ปาบเขาให้ ปาบเขาให้รู้เรื่องกระเบื้องแตกครับท่านจังหวะนี้คูณ10ว่ะ แชทเป็ดเฟสเฟ่ครับผมรู้เรื่อง พูดได้คำเดียวเลยครับผมรู้เรื่องครับผมมา นานๆทีจะมาเล่นเนี่ยผมมันต้องอย่างนี้สิครับ บางคนเขาก็ถามมาผมว่าเว็บนี้เล่นได้นานหรือยังก็พักหนึ่งแล้วผมพักใหญ่ๆแล้วลองมา ทำ ลองมาตามดูครับผมเพราะว่าเพื่อนมันสะกิดมาบอกว่าเว็บนี้ได้นะ ก็เลยมาลองดูผมแต่จังหวะนี้ผม 10,980 บาทครับท่าน เอาเรื่องการจัดครับผม มีมาต่ออีกไหม จังหวะนี้อีกสักเล็กน้อยโอ้โห เหลือจะเชื่อผมขยับขึ้นอีกสักเล็กน้อยแล้วกันนะผม เป็นเบ็ดรับ80 บาทครับท่าน10หมุนกันไปต่ออีกเช่นเคยครับผมมา เผื่อเข้าเผื่อได้เผื่อโดนนะครับ ใครที่อยากจะรู้รายละเอียดเรื่องโปรโมชั่นเพิ่มเติมไปมากกว่านี้ผมเดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้นะครับผมก็สามารถเข้าไปอ่านกันได้เลยผมไม่เข้าใจในด้านไหนผมก็สามารถทักหาแอดมินได้ผมแอดมินน่ารักทุกคนนะจ๊ะ แอดมินตอบน่ารักอยู่ผม จัดกันไปอีกสักเล็กน้อยครับท่านแล้วไม่เข้าให้กูเลยนะหรอ เฮ้ยเกินไปปะ นี่ไงไปแล้ว100ไปดิ10หมุนไปครับท่าน จังหวะนี้ไม่เข้าไม่รู้จะว่าไงแล้วเว้ย ไปกันต่อไปกันต่อ เอ้ยเงียบกริบเลย เงียบกริบเลยโอ้โหเงียบจริง ไม่เข้าเลยเนี่ย นี่ไงโอ้โหจังหวะนี้กว่าจะมาจัดไปเลยครับผมคูณ5ไปที่ 2,000 บาทนะครับผม จบกันไปกันดีกว่าครับผมสำหรับใครนะครับผมที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้กันด้วยนะจ๊ะ ตก บกพร่องนะครับผมบกพร่องเรื่อง ด้านโปรโมชั่นนะผมก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยครับผมพอดีไปศึกษามาไม่ค่อยละเอียดนะครับผมเดี๋ยวแปะลิงก์ให้ครับผมแต่สำหรับวันนี้ผมแอดก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมกันไปก่อนสวัสดีจ้า